สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกียรติยศแห่งราชันนะครับ หรือว่า HoK ROVG นั่นเองนะ ไปเราจะมาดูบรรยากาศ Grandmaster กันครับว่า จะเป็นยังไงว่าเขาจะเล่นเหมือน ROV หรือเปล่านะ ท่าน offlane กับเลน carry แล้วกันเนาะ จะได้ดูแบบว่าโดยรวมให้ดีที่สุดนะครับ ก็คนเล่นเกมนี้ส่วนใหญ่ก็พวกอินโด มาเลเซีย คนจีน ฟิลิปปินส์เนาะ ก็จะเป็นอาเซียนนี่แหละครับ อย่างมากก็พวกเกาหลี แต่ผมก็ไม่ได้เห็นว่าเกาหลีเขาจะเล่นเกมนี้จริงจังอะ มันเกาหลีเกย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับได้ off โอเค มาดูกันครับ ban pick ว่าเขาแบนตัวอะไรกันเนาะใน rank con เกมนี้ แบนเป็นแก๊กนะครับ แก๊กเกมนี้โกงมากทุกคนไม่ต้องงงนะครับ คือมันแรงโคตรๆเลย เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเล่นให้ดู แล้วก็เป็นอารัมนะครับ อารัมเกมนี้ก็โหดนะ แต่ก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นผมก็ว่าเฉยๆอะแล้วก็แบนลิงนะครับฝั่งเขา ดอเรียเนี่ยมันเป็นตัวที่ควรแบนเว้ย นั่นไงโดนแบนไปแล้วครับ ดอเรียก็คือตัวที่กำลังจะเข้า ROV นะ คือโหดมากอะ มันอึดก็อึดนะครับ เพื่อนก็อึดด้วย ถ้าใครมีมาแล้วก็ไฮโน่ที่โดนแบนอีกตัวหนึ่ง นี่ไฮโน่นะ ก็คือตัวที่กำลังจะเข้าครับ หรือว่าแฟนดอเรียเนาะ เขาก็เอาคิกซี่มาครับ กับคิกซี่แล้วก็ลิปโป้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ลิปโป้ปลาหมึก คิกซี่แล้วก็ปลาหมึกหรือว่าเคสนั่นเองนะครับ ผมจะแปลเป็นตัวละครในอันนี้ให้ดูเลย ไม่ใช่คิกซี่นะ อันนี้เป็นตูเลนแล้วนะครับ ผมก็เล่นมายีนเนาะ หรือว่าตัวที่ยังไม่เข้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะสอนมายีนให้ดูด้วยเลย สอนเล่นมายีนบวกกับแนวทางการเดินเกมใน rank con เลยครับ ฝั่งเราก็เอาเป็นในส่วนของยอนมานะ แล้วก็ฝั่งเขาชาร์ลอตตามที่เห็นครับ ฝั่งเขาเอาเป็นโอมาครับ โอมาเกมนี้แรงนะ ฝั่งเขาเอาเป็น อาดูอินครับ โอ้โห ตัวนี้ผมไม่ชอบเลยอาดูอิน ฝั่งเขาเอาอเลซิโอนะครับ ตัวที่กำลังเข้าเนาะ carry ที่หายตัวได้ ฝั่งเราเล่น เดี๋ยวนะ อาญา แล้วก็เพนครับ เอ้ย แล้วก็ด้วง โอเค เพนเกมนี้ก็เก่งนะ แต่ก็เฉยๆอะ ไม่ได้หวือหวาอะไรครับ แล้วสุดท้ายก็ตัวใหม่เหยานะ ตัวใหม่แบบใหม่โคตรๆเลยเพิ่งมาเองครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม เราชนเลนกับตัวอะไรเนี่ย เราชนเลนกับอาดูอินนะ อาดูอิน โห อาดูอินมันแก้เราครับ ก็สอนเล่นบายีนเลย มาช่วยเพื่อนฟาร์มนิดนึงนะ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ นี่ เมดก็เดินคู่กันกับ เมดก็เดินคู่กันกับ โรมนะ ก็เหมือน RV เลยครับ เอาตรง แล้วก็ลัดคีปไปครับ ลัดคีป โอ้โห มันตีน็อกอยู่ทุกคน น็อกนี่ก็จะเป็นถุงเงินเนาะ คล้ายๆแพทใหม่อะ แพท31อะ โห ตีไวมากนะครับ ตีไวเกินบางที ตัวนี้ผมก็ยืนเฉยๆมันก็จะกินขนมได้เนาะ กินขนมเพิ่มเลือดอะไรเงี้ย ก็ตัวเราตัวกลางเกมเลดเกมนะครับ เราก็ไม่รีบอะไรเนาะ ได้คีปไหมเนี่ย โอ้ ถอยก่อน ตัวเราแพ้ตัวอึดๆนะ เล่นไปก่อนครับ ตีอยู่แล้วมีตัวอะไรอยู่ในป่าวะนะ ตัวใหม่เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า skill มันทำอะไรได้ครับ ผมไม่เสี่ยงดีกว่า เผื่อแบบมันดึงเราอะไรอย่างเงี้ย นี่คือกรณีที่แบบ worst case ที่สุดเลยนะ คือตัวใหม่ดึงได้อะไรประมาณนี้ ก็1-2นะครับ เล่นตัวนี้ 1-2 ไป ไม่แหลมอะไรอยู่แล้ว คือเหมือนว่าฝั่งเขาจะเติมนะครับ ไม่น่าเอาได้วะ โอ้เฮ้ย เฮียแกก็เกิน ตัวเรามันจะแพ้ตัวแบบว่าอย่างเงี้ยนะทุกคนแบบอึดๆอะไรอย่างเงี้ย มันเอา execute มาด้วยนะ โอ้โห ดีนะที่ผมหลบอะ โอเคครับ เราพักก่อน อ่ะก็ดูครับเลนล่างเขาก็เล่นกันแบบนี้เนาะ เล่นกันทั่วไปเลยครับแย่งนกอะไรต้นเกมแล้วก็กลางเกมก็คือไปแย่งบัฟกัน First blood มาแล้วครับผม first blood จน2นาที40นะเกมนี้ถือว่าตึงอยู่ โหแล้วผม skill อะไรของผมเนี่ยพลาดหมดเลย เอาได้นะอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยครับ 1-2ทุกคนเล่นตัวนี้ เล่นตัวนี้ให้ดูด้วยเนาะไม่มีอะไรทำเดี๋ยว late game ได้รู้แน่ครับ ไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้วอะเอา เขาก็มาเล่นป่าออฟได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดทำล่างเขาทำไม่ได้ก็คือต้องปล่อยนะครับ ต่อยครับ นี่ก็จะเป็นของที่กำลังเข้า ROV เนาะ ว่าปุ่มวาร์ปนั่นเองครับไป เอาวิธีลงไปเล่นกับเพื่อนก็คือ ผมจะเล่นแบบ 2-1 เนาะ 1-2 ครับโอเคหายครับ เรียบร้อย เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยวะเมื่อกี้เนี่ย นึกว่าแบบมันจะต่อ combo ได้นะต้นเกมยังไม่ดีนะครับตัวนี้ตอนนี้ต้องเล่น late game เนาะ late game คือโหดเลยอะมันโดดแบบโดดยับอะครับพูดตรงๆเลย อะแล้วก็ 1-2 อย่างเงี้ย นี่ทุกคนเห็นไหมเหมือน ROV ไหมคือถ้าเกิดใครเล่น ROV มาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียเที่ยวมากครับถ้าจะมาฝึกเกมนี้คือเล่นได้2เกมมาฝึกเกมไหนเสร็จก่อนก็คือเล่นเกมอีกเกมต่อได้เลยครับ นี่คือผมเล่นไม่เกิน3วันนะขึ้นคอนแล้ว มาเอาคลิปไปก่อนครับไอ้ตัวนี้มันฆ่ายากเนาะอาดูอินอะ เกมปกติก็ฆ่ายากอยู่แล้วครับ แต่ถ้าผมมี skill ครบนี่อาจจะได้อยู่ มาเลยอย่างเงี้ยเอาเลย โอ้โหไม่น่าได้แล้วครับ แล้วของหมิงตีบ้านอย่างนี้ตายนะ ทูเรนตีบ้านเหรอ โอ้โหคืออาจจะตายได้นะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดมันยอมโดดอะถ้ามันกล้าโดดอะ เข้าแล้วผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยอึดอย่างว่าตัวใหม่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าตัวใหม่มันทำอะไรได้ครับ ก็เล่นไปก่อนอะเดี๋ยวมันก็ตายเองตัวนี้มันแรงอยู่แล้วเอาตรง ตัวใหม่ที่ใกล้เข้า RV นะหรือว่าน้องสาวฉี่นั่นเองนะครับ อันนี้พูดเล่นนะไม่เกี่ยวครับ แต่มันก็คล้ายๆเอาจริง อารมณ์ที่เราแบบว่าเล่นตัวนี้แม่งก็เหมือนแบบตอนเราฝึกฉี่ใหม่ๆนึกออกไหม โอ้โหแล้วเฮียแกตีป้อมผมแล้ว อย่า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 เพิ่งแตก มาเดี๋ยวมันก็รู้ทุกคน มันรู้ครับว่าถ้าเกิดว่าผมมีสเต็กครบ2อันเมื่อไหร่คือมันจะตาย อันนี้ถือว่ารู้ตัวดีนี่ถือว่ามันฉลาดอยู่ เอ้าโอ้โหสตันนานอย่างวะ เฮ้ยผมเอาตัวมาเพลินมันนะมันเอาตัวมาแก้ผมทำไมวะเนี่ย โอ้ถ้ามันเอาตัวแบบพวกยีน่าพวกแบบตัวอื่นมานะผมเอามันไปแล้วเอา ไฮโน่ผมอันติว่าวีค เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมไม่น่าตายนะเอาจริงผมเกือบจะได้อะไร เนี่ยก็เหมือน RV ไหมทุกคนคือไม่ต้องพูดก็รู้เลยนะว่า RV ชัดๆอะ มีให้พารณานะครับก็เหมือนแรงคอน RV แหละ เนี่ยแม่งแบบมันส้นตูมากเลยทุกคน เอาตัวมาแก้ผมครับหมอ เอาตัวมาแก้ผมครับหมอ ได้นะอย่างเงี้ย หนีไปแล้วครับ ก็ skill 1แล้วก็กด ถ้าเกิดเรากด skill 1เนี่ย skill เอ้ยถ้าเกิดเรากด skill 2 skill 1มันจะเปลี่ยนเป็นการ ผลักแทนนะ ปกติที่จะเป็นการ ดึงนะครับ ดึง ดึงแล้วก็ต่อยรัวๆได้นะถ้าเกิด1แล้วก็2ตอนนี้ผมได้ของอึดเลยครับ เฮ้ยจริงๆเกมนี้เราออกของแรงก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับผม โอ้โหดูดิเฮ้ยสตันทั้งเกมเลยผมขอเปลี่ยนแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อะไรวะแม่งเอาตัวมาแก้ผมอะโอ้ ไม่ได้เล่นเลยเกมเนี้ย ไม่ตีป้อมละเพื่อนเอ้าโอเค ยิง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  ยิงหน่อยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวหรือเปล่าตัวใหม่เอาตัวใหม่ไม่ไหวนะเอา เรียบร้อย ยอนเกมนี้โหดนะครับ เกมนี้ก็เปลี่ยนรองเท้าฟรีเนาะแต่ว่ามันจะเสียแบบเสีย cooldown นะครับฝั่งนั้นก็คือห้ามเปลี่ยนไปเลยเนาะ เรียบร้อยหูหนักดิ นี่ห้าวไอ้นี่ห้าวครับหาว่าผมเล่นไม่เป็น ตัวเราก็เป็นตัวอย่างเงี้ยครับแบบหมัดมวย แต่ผมแบบว่าไม่ชอบตรง cooldown เลยมันนานมากอะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาก็แรงอะเอาตรงเลย แรงแบบแรงมากเลยมันไม่ได้แรงเหมือนแบบว่าลิงหรือว่าแรงแบบอะไรพวกนั้นนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันแรงยังไงแต่มันแรงอะแรงแบบดูดเลือดได้นิดหน่อย ตายนะเนี่ยอย่างเงี้ย รอเลยครับ มันต้องมาเอาคลิป ผมมาหลบก่อนเลยครับผม skill หมดแล้วคือผมจะแย่นะ เหลือล่างตัวเดียว ล่างแม่งขึ้นมาว่ะ โอเค มันจะขึ้นมาถึงแล้วแหละนั่นไง ฟึบ เนี่ยประมาณนี้แล้วผม เล่นกันแบบว่าเหมือน ROV อะ เข้าบัฟเข้าอะไรแต่แค่เวลามันต่างนะ ความเหมือนผมให้ 90% เลยการเดินเกมอะไรทุกอย่างคือใช่ครับ ก็เผื่อใครอยากลองเล่นตัวใหม่ๆเล่นก่อน ROV อะไรงี้มั่งเนาะ ผมดักแล้วครับผมดักแล้วครับผม เอาตัวอะไรมาเนี่ยอ๋อผิดตัวผิดตัวผิดตัว เอา carry กับ mage มันดิไม่ได้จะไปเอา off เขา ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้นี่ได้เนี่ย เว้ย มาผมจะผลักทูเรนโชว์ทุกคน โหมันเตะแรงจังวะผมกะจะเตะไปให้เพื่อนยิง ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนอ่ะ ผมเตะอย่างเดียวก็คือตายได้เลยครับ ทูเรนมันจนเหรอวะเออเงินเรานำมันจัดนี่หว่าผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแรงจัง มาดูกันนะครับผม ท่านี้ อุ้ย ลด damage ได้ด้วยนะ skill 2คล้ายๆหยานนะนึกออกไหม หยานลำ skill 2มันอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ถอยกันออกไฟ ออกไฟง่ายนะตัวเนี้ยคือถ้าเกิดเราจะออกก็คือไม่มีใครขัดเราแล้วอะ เอาไงดีครับเข้าดีไหมอย่าไปเข้าเลยวะ เล่นเยอะเกินบางทีอะ เฮ้ยหลบเอ้ากดผิด carry ผมเก่งเกมเนี้ยเอาเลย carry อย่าไปกลัว Crystallize แปลว่าการทำให้เกิดผลึกเฮ้ยอย่างแรง carry ผมโคตรเกิดครับโอ้โหเกมนี้เจอคอกว่ะ มันไม่มี bot นะครับถ้าเกิดขึ้นมาถึง rank เนี่ย แต่ตั้งแต่ไดอาจจะยังเจออยู่แบบไดต้นๆอะ แต่ได2 ได 1นี่ไม่เจอเลยครับ bot เอาเพื่อนเราไม่จบอีกโอ้ ไปครับผม โหตอนนี้คือ cooldown ผมไวมากเห็นไหม late game มันจะเหมือนหยานเลยอะ เป็นหยานที่เรียกได้ว่าไม่ได้เอาไว้ดูดเลือดแต่เอาไว้ต่อยอะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ อย่าเพิ่งจบก็ได้โอเคจบก็ไม่เป็นไรหรอก สำหรับ Grandmaster ใน HoK ครับผมถ้าชอบเรื่องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปละบ๊ายบาย